ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back.
Gerrard is behind this one.
Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that?
Gerrard!
Or will you fucking fight back?
It is a fantastic goal! About as smooth as it gets!
Or will you fucking fight back?
เอาล่ะครับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Nut Noodles ครับ และคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ Steven Gerrard กันสักหน่อยครับ เป็น Epic Big Time นะครับ น่าจะเป็นเจอราร์ดที่โหดที่สุดแล้วครับ อ้างอิงมาจากปี สองพันห้า นะ เดี๋ยวก็มาดูตำแหน่งของเขากันครับ เขาจะเล่นได้ เอ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ หรือ ดี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับ ส่วนสไตล์เนี่ยจะเป็น Box to Box นะครับ ก็คือตัวกองกลางที่ขึ้นสุดลงสุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้เท้าของเขานะครับ เจอราร์ดเขาจะเป็นคนที่ถนัดเท้าขวาครับ แต่ว่าซ้ายเขาก็ใช้ได้ดีเหมือนกันครับ ส่วนอัตราการใช้เท้าซ้ายเนี่ยจะนานๆครั้งนะครับ คือเขาจะใช้ขวาบ่อยมากกว่านะ ส่วนฟอร์มเนี่ยจะเป็น underweighting นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส่วนอัตราแบบการป้องกันการบาดเจ็บเนี่ยสูงถึง ห้า เลยนะครับ เจอราร์ดก็จะไม่ใช่คนที่เจ็บง่ายๆนะครับ เวลาโดนเข้าบอลอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูสกิลของเจอราร์ดกันนะครับ สกิลก็จะมีปั่นโค้งครับ rising shot ยิงไกล first time shot นะครับ แล้วก็จ่ายทะลุช่องนะครับ แล้วก็จะมีสกิล pinpoint cross ด้วยครับ เปิดแม่นเนาะ แล้วก็ปั่นไซก้อย แล้วก็ยกข้ามหัวแม่นนะครับ low protect pass นะ ยกข้ามหัวแม่นครับ แล้วก็มีสกิลกัปตัน แล้วก็ fighting spirit นะครับ ขั้นต่อไปเนี่ยผมก็จะพาไปดูการอัพ stat ของเขานะครับ คือเจอราร์ดเขาจะเป็นตัวที่ stat เขาค่อนข้างเยอะ คือการอัพของเขาจะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยนะครับ ถ้าเราจะอัพเองนะ อ่าครับ เดี๋ยวผมจะอัพ stat แบบนี้นะครับ ก็คือยิง สี่ ครับ จ่าย เก้า เลี้ยงบอล สี่ เอ้ยไม่ใช่ดิ หก <laughs> โทษทีครับ Dexterity นะครับ ผมก็จะอัพไปเป็น หก ครับ เนี่ยตัว Low Body Strength นะครับ ก็ขอคิดนิดนึง ก็จะเป็น เก้า เออ ใช่ เก้า <laughs> คือก่อนหน้านี้ผมไปอัพไอ้นี่แหละ อันนะเออใน eFootball Hub นะครับ คือการอัพ stat ของเขาคือมันค่อนข้างเยอะนะ อ่า นี่ไงเก้าครับ แล้วก็ Aerial Strength นะครับ ผมก็จะอัพไปเป็น หก ครับ ส่วนพลังป้องกันเนี่ย ผมก็จะอัพไปเป็น ห้า ก็จะได้ เก้าสิบเจ็ด นะครับ พอไปใส่ ทีมของเราแล้วเนี่ย ก็จะร้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราจะได้ Steven Gerrard พลังร้อยเหมือนเดิมครับ ก็คือผมลดการจ่ายบอลนะ แล้วก็ไปเพิ่มจบสกอร์ครับ เพื่อให้เขาจบสกอร์คมสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะเป็น box to box นะ ยังไงก็เติมสุดลงสุดนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็มาดู stat ที่ผมอัพนะครับ การหาช่องจะสูงถึง แปดสิบสอง ครับ ball control แปดสิบหก เลี้ยงบอล เจ็ดสิบเก้า ครอบครองบอล เจ็ดสิบแปด ส่งสั้นส่งยาวนะครับ ก็จะเป็น เก้าสิบเอ็ด กับ เก้าสิบสี่ finish นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดสิบหก โหม่ง เจ็ดสิบห้า เล่นลูกตั้งเตะเนี่ย แปดสิบสอง นะครับ แล้วก็ปั่นโค้งเนี่ย แปดสิบสี่ speed แปดสิบหก speed ต้น เจ็ดสิบแปด ส่วนพลังการยิงเนี่ยถือว่า over อยู่นะครับ เก้าสิบเก้า เลยนะ ส่วน jump เนี่ยก็จะเป็น เจ็ดสิบหก ครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ ก็จะเป็น แปดสิบแปด balance เจ็ดสิบสอง stamina แปดสิบเก้า นะครับ เอ่อ ก็เรียกได้ว่าเป็นกองกลางที่มีสรีระร่างกายค่า stat เนี่ยเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ ส่วนพลังป้องกันเนี่ยการรับรู้เกมรับนะครับ การยืนตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง การใช้เท้าสกัดเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ส่วนการปะทะแบบไหล่ต่อไหล่เนี่ย เจ็ดสิบสี่ ส่วนดุดันเนี่ย แปดสิบเจ็ด เลยนะครับ เข้าบอลทีเนี่ยบอกเลยว่าหนักแน่นอนครับ ซึ่งผมลองเข้าเอาเข้าบอลไปแล้วนะ ก็คือโดนใบแดงตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับ แม่งโคตรหัวร้อนเลย อ่าเดี๋ยวมาดู Steven Gerrard ตอนหัวตั้งกันนะครับ ก็การหาช่องจะเป็น แปดสิบห้า ครับ ball control แปดสิบแปด เลี้ยงบอล แปดสิบเอ็ด นะครับ การเข้าครองบอล แปดสิบ ถือว่า อ่าอันจริงๆแล้วพลังส่วนใหญ่อะดีขึ้นมาเยอะเลยนะ จุดเด่นจริงๆก็จะเป็นการจ่ายบอลที่สาดบอลยาวนะครับ สูงถึง เก้าสิบหก เลยนะ ใครเล่นสาย quick counter เนี่ยจะจะ ประทับใจนะครับ ก็คือการตักข้ามหัว <laughs> ตักข้ามหัวโหดครับจริงๆนะ แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ยจะมาเป็น เก้าสิบ นะครับ stamina เก้าสิบเอ็ด นะ คือพลังเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งกองกลางที่แข็งแกร่งกระโดดดีนะครับ มี balance ดีนะ ก็เรียกว่าสมดุลดี <laughs> นะครับ อ่าโดย Steven Gerrard ใบนี้นะครับ ก็จะมาจาก สองพันห้า เนาะ เป็นแมตช์นัดชิงกับ ลิเวอร์พูลปะทะ เอ ซี มิลานนะครับ ซึ่ง เอ ซี มิลานเนี่ยต้องบอกว่ายุคนั้นแบบแม่งโคตรโหดอะ เอ ซี อ่า ยุคอิตาลีครองโลกอะครับ คือ เอ ซี มิลานมีกัตโป เชฟเชนโก กาก้า เซดอฟ กัตตูโซนะครับ เปียโลอีก ไหนจะกองละไอไม่ใช่กองกลาง <laughs> ไอกองหลังอย่างมานินี่ คาฟูนะครับ คือแบบ โอ้โห สุดยอดอะ แล้วตัวลิเวอร์พูลมีอะไรบ้างอะพูดตรงๆ คือ พูดตรงๆ คือตอนนั้นนะผมยังเด็กอยู่ก็เลยไม่ค่อยดูบอลเท่าไหร่นะครับ แต่พอมาดูตอนเนี้ยคือ ตัวของมิลานแม่งโหดจริงๆอะยอมรับเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับใครๆก็คิดว่ามิลานยังไงก็แชมป์แน่ๆครับ ถึงจะก่อนเกมคิดว่ามิลานแชมป์แต่พอมาแข่งจริงเนี่ยมิลานถล่มลิเวอร์พูลไป สามศูนย์ เลยนะครับ คือโคตรเร็วอ่ะ แล้วทีนี้ใครๆก็คิดว่าจะยอมแพ้แล้วใช่ไหมเออมิลานมันก็เริ่มเหมือนผ่อนเกมแล้ว แต่มีอยู่คนหนึ่งครับที่วิ่งไล่วิ่งสู้ฟัดทั้งเกมพยายามยิงให้ได้นะครับ ก็คือสตีเวนเจอราร์ดนี่เองนะครับ ก็แบบ อ่าพอยิงได้หนึ่งลูกเสร็จ แบบปลุกใจแฟนบอลปลุกใจเพื่อนนะครับ แบบเฮ้ยพวกเรายังไหวเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ เหมือนลิเวอร์พูลแม่งได้ buff อะ ได้ buff จนตีเสมอเอซีมิลาน สามสาม นะครับ คือมันสุดยอดมากๆเลยนะ แล้วท้ายที่สุดครับด้วยเสมอตีเสมอ สามสาม ใช่ไหมก็ไปดวลจุดโทษแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยก็เป็นคนชนะจุดโทษไปได้นะครับทำให้ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะ ก็มันแบบ สุดยอดมากๆเลยนะครับ คือ เป็นนักเตะที่ไม่ยอมแพ้ปลุกใจเพื่อนนะครับเพราะอย่างเงี้ยแหละคือผมถึงชอบในตัวของสตีเวนเจอราร์ดนะครับ ถึงผมจะไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลก็ตามนะ แต่ผมชอบนักเตะที่ชื่อสตีเวนเจอราร์ดครับ อ่าไหนๆก็พูดมาเยอะแล้วครับ มาพูดถึงการเล่นบ้างดีกว่าครับ แหมพูดซะยาวเลย อ่าเจอราร์ดเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่จ่ายคมมากๆเลยครับ ดูดิครับ ไปแล้วครับแรชฟอร์ด คือเขาจะเป็นกองกลางที่ถึงจะมีพลังการยิง เก้าสิบเก้า นะครับ แต่การยิงไกลไม่ใช่จุดเด่นของเขานะ คือจุดเด่นของเขาจริงๆ คือการจ่ายบอลทะลุช่องส่งสั้นส่งยาวดีมากๆเลยครับ ถ้าเราหาจังหวะเล่นดีๆเนี่ย หากองหน้าแบบหาช่องดีๆใช่ไหมลูกทุกลูกของเจอราร์ดที่แทงทะลุช่องไปแทบจะเป็น killer pass ทุกลูกเลยครับ นี่คือพูดตรงๆแบบไม่ได้อวยมากนะ คือเจอราร์ดเขาจ่ายดีจริงๆ และด้วยความที่เป็น box to box ครับทำให้วิ่งไปทั่วทั้งสนามเลยครับ คือขึ้นสุดลงสุดแบบ เออขึ้นสุดลงสุดจริงๆ ต้องยอมรับว่า คือมันเป็นพลังงาน เออแกจะเรียกว่าแกเป็นตัวพลังงาน แบบคอยช่วยเกมรับ คอยช่วยเกมรุกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถึงเกมรับจะไม่ได้ดีมากนะครับ พูดตรงๆว่าเกมรับของเจอราร์ดไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นครับ แล้วก็ชิงวันทุยิงเข้าไป เรียบร้อยครับ เนี่ยครับเจอราร์ดเขาดันสูงมาเพื่อชิ่งบอลกับกองหน้าครับ แล้วก็ถ้าเราหาคู่หูให้เจอราร์ดดีๆ ที่เป็นกองหน้าเก่งๆหาช่องดีๆนะครับ เจอราร์ดก็จะเป็นตัวที่น่ากลัวด้วย แล้วก็กองหน้าเราก็จะน่ากลัวขึ้นด้วย เพราะว่าสองตัวนี้ส่งเสริมกัน <laughs> อะไรประมาณนั้นน่ะ เอามาพูดถึงเรื่องเกมรับนะครับ ถึงที่ผมบอกว่ากลางๆอ่ะแต่ว่า เข้าบอลทีโดนใบอ่ะอ่ะ คือค่าดุดันไม่ได้ถึง เก้าสิบ นะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเวลาเข้าบอลแบบกระแทกปุ๊บโดนใบเหลืองปั๊บเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ มีนัดแรกที่ผมอัพเจอราร์ดเนี่ย ลงไปเลยคือผมไม่ได้อัดนะ ผมลองเล่นเฉยๆลงไปสองนาทีแรกแม่งโดนใบแดงโอ้โหโคตร <laughs> จริงๆไม่คือผมไปเคลียร์ในกรอบเขตโทษอ่ะเอาตัวไปกระแทกอ่ะแล้วกรรมการแม่งเป่าแม่งเป่าเสร็จแม่งยกใบแดงเลยคือแบบ คือคืออึนมากเลยอ่ะและนัดนั้นก็แพ้ด้วยครับ หัวร้อนไปเลยครับเพราะผมเหลือสิบตัวไงโอ้โห แล้วเจอราร์ดอาจจะไม่ถูกใจสายเล่นท่านะครับ สายชอบโชว์ skill นะ คือเจอราร์ดเขาไม่มี skill เล่นท่าเลยนะครับ คือถ้าเราจ่ายให้เจอราร์ดปุ๊บ เราต้องรีบมองหาเพื่อนแล้วนะว่าใครว่างอยู่ตรงไหนบ้าง คือต้องรีบ ออกบอลนะครับ คือเราจะยึกยักอะไรเงี้ย แบบเก็บบอลไว้กับตัวไม่ได้นะครับ เจอราร์ดเขาไม่ได้เลี้ยงบอลเก่งขนาดนั้นด้วยนะ เขาแค่ควบคุมบอลดีเฉยๆนะครับ แล้วบางจังหวะเราต้องเอาตัวละครมาเล่นท่าเพื่อเอาตัวรอดแล้วไปต่ออย่างงี้ใช่ไหม เจอราร์ดก็ทำไม่ได้นะครับ นี่ครับ แล้วมาดูจังหวะการทำประตูในกรอบเขตโทษครับ ยิงเข้าไป เรียบร้อยครับ คือการยิงในกรอบเขตโทษของเจอราร์ดเนี่ยจะค่อนข้างคมนะครับ แต่ว่า ไอตอนยิงไกลเนี่ยแหละที่มันมีปัญหานะ ถึงจะมี skill ยิงไกล มี พลัง kick power ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ แต่เจอราร์ดยิงออกบ่อยมาก จริงๆ คือไม่รู้ว่า patch นี้มัน nerf ยิงไกลกับปั่นโค้งด้วยหรือเปล่านะครับ ผมลองเอาเจอราร์ดยิงไปแล้วครับ ไม่ติดบล็อก ติดเซฟ ก็ชนเสา และก็คำขานมีอยู่สามอย่าง <laughs> สามสี่อย่างเนี่ยครับ เอาล่ะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดความรู้สึกของผมที่ได้เล่นสตีเวนเจอราร์ดร่าง Big Time นะครับ อ่า ส่วน tier เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะให้เป็น tier S เลยนะกันนะ คือเป็นตัวที่ดีจริงๆ จริงๆ อยากให้ S บวกนะครับ ถ้าเขายิงไกลและตรงกรอบมากกว่านี้ คือพยายามยิงไกลมากๆแล้วครับ แทบไม่ตรงกรอบเลยครับ ถึงกงตรงกรอบเข้าไปก็ติดเซฟ ไม่ก็ติดบล็อกนะครับ ส่วนโกเดี๋ยวนี้ ไอ้ ดี เค อาร์ เนี่ยคนเล่นเยอะมากเลยไม่รู้มัน bug หรือเปล่านะ ผมเอาเจอราร์ดยิงม่วงเข้าไปนะครับ เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยยิงติดบล็อกอีกแล้วอ่ะ ผมเอาเจอราร์ดยิงม่วงเข้าไปนะครับ แม่งทุบลงพื้นแล้วแม่งจับ the fuck เลยครับ โคตร what the fuck เลย <laughs> ส่วนที่ผมให้ S tier นะครับ เพราะว่าเจอราร์ดแกอยู่ทุกที่จริงๆครับ ตอนเราเล่นน่ะแกเป็น box to box ใช่ไหม ช่วยเกมรับ ช่วยเกมรุกนะครับ ช่วยปั้นเกมให้เพื่อน แถมจ่ายบอลโหดอีกต่างหากนะครับ จ่ายบอลโหดมากๆนะ ก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเจอราร์ด everywhere เวลาเราอยากขึ้นบอลเจอราร์ดก็อยู่ เวลาเราอยากเล่นเกมรับเจอราร์ดก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ อ่าเนี่ยมาดูครับมาดู เนี่ยเดี๋ยวมาดูตรงนี้จังหวะนี้นะครับ เจอราร์ดแกเปิดแม่นจริงครับนะเปิดไปโค้งเข้าหัวเพื่อนเรียบร้อยครับ คือโคตรแอบเสียดายเลยครับที่แกเล่นปีกไม่ได้นะ ถ้าแกเล่นปีกได้นะน้องแบบ เปิดบอลน้องๆแบ็คแฮมอ่ะ เออจริงๆนะอ่ะแล้วเนี่ยครับนี่จะเป็นความรู้สึกที่ผมเล่นเจอราร์ดทั้งหมดนะครับ เป็นตัวที่ดีมากๆครับ ใครเป็นเด็กหงส์ก็เปิดเถอะครับ อย่าได้เสียดายไปเลยนะครับ อย่าคิดว่าเขาไม่เก่งเขาเก่งมากๆเลยครับ ถ้าเราใช้ถูกวิธีนะ เอาจริงๆทุกตัวเก่งหมดครับ ถ้าเราใช้เป็นนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่ไม่ใช่แฟนหงส์อยากถามว่าเจอราร์ดแบบเล่นได้ไหมอ่าเอามาโหดไหมหรือเปล่า ผมก็อยากจะบอกว่า อ่าตอนนี้ตำแหน่งกองกลาง box to box เนี่ยก็มีตัวเก่งๆ ที่เป็นตัวธรรมดาเยอะแยะนะครับ อย่างเช่นชูอาเมนดี้อะไรพวกนั้นอ่ะเออเอนโซอะไรเงี้ย ถึงบั้นปลายอาชีพของเจอราร์ดนะครับ เขาจะเกิดลื่นบรรลือโลกเนาะอ่าโดนล้อเข้าไป ก็เจ็บช้ำพอแล้ว แกเครียดถึงกับปิดโทรศัพท์แล้วก็หนีไปเที่ยวกับครอบครัวอยู่กันแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ แกเครียดมากนะ ไอ้จังหวะที่แกลื่นตอนนั้นน่ะ แล้วก็ไอ้อีกจังหวะนึงที่เป็นนัดสุดท้ายของแกเลย อาจารย์แม่งกรรมการแม่งโคตรใจร้ายเลย <laughs> เอ่อ นัดสุดท้ายของเจอราร์ดแท้ๆนะครับ แม่งควักใบแดงตั้งแต่เจอราร์ดยังเล่นได้ไม่ถึงนาที <laughs> คือเป็นคนที่ปิดอาชีพได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะกลบสิ่งที่เขาทำให้ลิเวอร์พูลตลอดทั้งชีวิตของเขานะครับ ก็เป็นนักเตะตำนานที่ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมชอบมากๆเลยนักเตะที่จิตใจไม่ยอมแพ้นะครับ ก็คือสตีเวนเจอราร์ดนะ ถึงผมจะเชียร์มาดริดก็เถอะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูกับผมจนจบนะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ช่วงนี้งานประจำมันเยอะจริงๆครับ ก็เลยลงช้าไปหน่อยครับ ไม่รู้จะมาดูกันหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าดูคลิปนี้จนจบผมก็ขอบคุณจริงๆครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ